น้องไม่อยากออกเลย จ้าเอ๋ เปาะ เปาะเปาะเปาะ ฉุบได้เลยนะเนี่ย Exotic Zone มีโชว์กระต่าย นี่เวที อุ้ยน่ารักดี บูธ SmartHeart ค่ะ มีบูธมีโอ <laughs> บูธถ่ายรูปก็น่ารักดี อันนี้โบนัสใช้อยู่ ของสกินะ เออ สลัดหน่อย น่ารักหมวก อันนี้รถเข็นน้องหมา น่ารักอะอยากได้สีชมพู
เขาบอกไปเนื้อเหมียวเหมียวเขาบอก
ของทองเค้ก น่ารัก น่ารัก <laughs> บูธบัสน่ารักดีเป็นปราสาทเลย <laughs> ชอบอ่ะปราสาทน่ารัก <laughs> โอ้ ถ่ายไม่ทันเลย สน <laughs> ยอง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  คึกมาก น่ารักที่อาเจอาจิ ได้เอ๋ เปาะ เปาะเปาะเปาะ มีกระดิ่งด้วย ฮิปโปแคร์ค่ะฮิปโปแคร์ มาหมูกินใหญ่เลย
เขาดูดเย็น
วิ่งมาเร็วมาก กระต่ายกระต่ายตรงน้อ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 งดูดิดูดิ วิ่งมานู่นแล้ว ดูดิดูตรงนี้ <laughs> นอนกันเป็นดงเลยอ่ะ ไอ้โย
เฮ้ย
ดูแฮร์รี่ด็อกแฮร์รี่ด็อกกะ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  จะกัดใหญ่ออกแล้วกัดออกใหญ่เลยเหรอลูก ปกติไม่ค่อยเห็นเต่าเดินนะจะหลับ <laughs> งานนี้เห็นเดินกันแหละ เดินเร็วเดินเร็ว <laughs> ตัวนี้ใหญ่ดีอ่ะ โอ้ มัมใหญ่เลยอ่ะ เอ้ย หันหน้าหน่อยลูกแง้ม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  แคะแคะ น่ารักอ่ะแพะแคะอันนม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  น้องน่ารักอ่ะ น่ากลัว กิ้งก่ามันกิ้งก่าหลายหลากสีอ่ะแต่สีสวยเนาะ เออ สวยอะแต่ก็แอบน่ากลัวเอ้ย ดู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  โอ้โหกรง อยู่ตามข้างบนหมดเลยอะ นี่แก่เนี่ย ตกกุ้งตกกุ้ง ตกกุ้ง เหมือนของเล่นเลยอะสี มี <laughs> หลายสีเนาะ เนี่ย โอ้ ตกกุ้ง ตรงนู้นมีตกปลา <laughs> อ๋อสวยอ่ะ อ๋อ นกฟินเจ็ดสีค่ะน่ารักอะแต่ละตัวสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ นอนละมาถ่ายตื่นไม่ยอมนอย <laughs> ไม่ให้เธอด้วย โอ้โห <laughs> จริงค่ะ ตัวนี้หลับของจริงไงหัวหาย <laughs> ขาวดีขน ขนขาวขาว กินใหญ่เลย กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย มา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  อือมองใหญ่เลยอ่ะเมื่อกี้ไม่มองเลย ดูตัวนู้นดิดูตัวนู้น โอ้ น่ารัก ของจริง บอกเขาน่ารักเลยอ่ะ เงอะดูหัวกับตัวดิ คนละ feel เลยหันก้นไว้ น่ารักกว่าเลย มองไม่เห็น เดินไปนู่นแล้ว น้องมี TikTok ด้วยนะคะ ไปดูได้ เดี๋ยวนะ <laughs> น้องไม่อยากออกเลย โอ้เก่งแหละ
หมดจริงค่อยยกมือถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง ไปฮะ ใจเย็นๆค่อยๆให้น้องทาน เฮ้ยน้องหันหน้าไปหน่อยดิ อุ้ยคนนี้กินดีหันหน้าหากล้องด้วยลูกฝึกการเป็นอินฟูลูกหันหน้าหากล้อง เห็นไหม เห็นไหม ไม่เกี่ยวกับพันธุ์ ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ หิวไม่หิวเกมนี้ต้องการคนหิวนะคะ คุณจะต้องฝึกลูกให้หิวและลูกคุณต้องกินหมดเกลี้ยงและถ้าลูกคุณหิวสิ่งสำคัญเลยคือเจ้าของต้องรีดให้เกลี้ยงซองบางทีลูกกินตามหน้าที่แล้วแต่พ่อแม่นี่แหละบีบไม่หมดซองจริงตอนนี้ยังไม่มีใครยกมือนะคะถ้ามั่นใจว่าหมดจริงเราค่อยยกมือนะ มั่นใจว่าหมดจริงเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงอย่ารีบอย่ารีบคือบางทีมันหมดแล้วแต่เรารีบไงเหลือสองหยดอย่างเงี้ยยกแล้ว
โอ้ที่ใส่รถเข็นเนี่ย อุปกรณ์เสริม
แต่เรื่องเวลาอาจจะไม่ได้เทียบหมดจริงเหรอ โอ้แต่เลขห้าหมด
บ้านน้องแฮมสเตอร์น่ารักเนี่ยดูดิ น่ารักอ่ะ น่ารักปุ๊บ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  นอนกันเป็นดุ๊ก อะ บันนี่วานิลาเหรอ ตาเฉียวมาก สีน่ารักดี โอ้ ดูอย่างเดียว กินข้าวละ คอกี้ คอกี้น่ารักเลย เอามานี่แล้ว เอามานี่แล้ว น่ารักจัง น่ารักตาแดง ว้าว เชฟฟี่โวโย สีน่ารักอะ ไอ้ไอ้ไอ้ มาตาแป๋วเลย โอ้โห อืมอืม อุ๊ยอุ๊ยอีตาบำแววมากเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูดหนูเควี่ อันนี้โซน ร้านนี้ของแน่นมาก บอร์ดน่ารักอะ อย่างเท่อะอย่างเท่ ไอ้ยา ชุดเขาน่ารักเลยอะ <laughs> ดู สุดได้เลยนะเนี่ย โอ้โห